บทที่ 792 เมื่อชื่อหมดลง ไข่สัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณในมือของเย่หลิงก็ปล่อยแสงสีแดงและสีดำออกมา และถูกแสงสีแดงและสีดำห่อหุ้มไว้อย่างรวดเร็ว ความรู้สึกถึงขนาดในมือของเย่หลิงหายไป ถูกแทนที่ด้วยสิ่งเล็กๆที่วางอยู่บนมือของเขา เมื่อแสงสีแดงดำหายไป แมงมุมตัวหนึ่งที่มีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตรก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของเย่หลิง มีแถบสีแดงและสีดำบนลำตัว และแม้แต่ขาของแมงมุมก็ยังเป็นสีแดงและสีดำ ชื่อแมงมุมพิษเลือด ประเภทตระกูลแมงมุม ระดับที่ 1 ขั้นที่ 2 การเติบโตปกติ การเติบโต 0% อุปกรณ์ไม่มี ความสามารถหมายปั่น พิษแมงมุมเลือด ทักษะการพันใยแมงมุม เขี้ยวพิษแมงมุม วิวัฒนาการตรงตามเงื่อนไขวิวัฒนาการ ทิศทางวิวัฒนาการ 1 แมงมุมพิษเลือด หายาก ราชินีแมงมุมพิษเลือด หายาก ราชาแมงมุมพิษเลือด มหากาพย์แมงมุมราชินี ตำนาน 2. ปีศาจแมงมุมพิษเลือด หายาก แมงมุมยักษ์พิษเลือด หายาก ราชาแมงมุมอันเดตมหากาพย์ราชา แมงมุมอันเดตตำนาน วัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการวิวัฒนาการของแมงมุมพิษเลือด ผลไม้พลังใยแมงมุมแมงมุม10 ชิ้น คริสตัลธาตุมืดระดับต่ำ10 ชิ้น วัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการวิวัฒนาการของสัตว์ประหลาดแมงมุมพิษเลือด เขี้ยวแมงมุมพิษ5 ชิ้น ผลึกพิษระดับต่ำ10 ชิ้น เมื่อการฟักไข่เสร็จสิ้น ข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับแมงมุมพิษในเลือดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเย่หลิง แมงมุมพิษเลือดตัวน้อยดูอ่อนแอมาก แม้จะมีขนาดเล็กเช่นนี้ บางคนก็อาจเหยียบย่ำเขาจนตายได้หากเขาไม่ระวัง แน่นอนว่าคุณไม่สามารถประมาทแมงมุมเลือดพิษได้เพราะสิ่งนี้ แม้ว่ามันจะดูเล็กลง แต่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แมงมุมพิษเลือดนั้นมีพิษแมงมุมเลือดที่รุนแรง หากพิษเข้าสู่กระแสเลือด ก็สามารถฆ่าคนธรรมดาได้ภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที แมงมุมเลือดพิษมี2พรสวรรค์ และ2ทักษะ และอัตราการเติบโตของมันนั้นอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น มันมี2พรสวรรค์ และ2ทักษะในสัญญาเดียวซึ่งดีมากอยู่แล้ว หมายปั่น มันเป็นพรสวรรค์ของแมงมุมทุกตัว หมายปั่นเป็นสัญชาตญาณของมัน หมายที่ปั่นโดยแมงมุมพิษเลือดนั้นค่อนข้างยาก พิษเลือดสารพิษที่รุนแรงมากซึ่งจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเมื่อสัมผัสกับพิษเลือดทำให้เส้นประสาทของเป้าหมายเป็นอัมพาตและทำให้คู่ต่อสู้ตายโดยไม่รู้ตัว อีก2ทักษะคือ การพันกันของใยแมงมุม และเขี้ยวพิษแมงมุม การพันกันของใยแมงมุมแมงมุมพิษในเลือดพ่นใยแมงมุมของมันออกมา และเข้าไปพัวพันกับเป้าหมาย เขี้ยวพิษแมงมุม แมงมุมเลือดพิษสามารถปล่อยพิษเลือดได้ทางเขี้ยวในปากเท่านั้น เท่าที่คุณสมบัติและทักษะความสามารถที่ฉันเห็นตอนนี้ ไม่มีอะไรโดดเด่นเกี่ยวกับแมงมุมเลือดพิษ อาจทำให้อ่อนแอมากก็ได้แต่ก็สมเหตุสมผล ท้ายที่สุด สัญญาเพิ่งเสร็จสิ้น และความแข็งแกร่งยังต่ำ สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อระดับเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งหลังจากการวิวัฒนาการเสร็จสิ้น ว้าว เจ้าตัวเล็กขนาดนี้ ใหญ่แค่นิดเดียว ขนาดเท่าฝ่ามือฉันเลย เฟิงจิ๋วมองดูแมงมุมเลือดพิษที่อยู่ในมือของเย่หลิงแล้วพูดด้วยความประหลาดใจ หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็เหยียดฝ่ามือออก และต้องการทำท่าทาง เย่หลิงพูดไม่ออกเมื่อมองดูเฟิงจิ๋วผู้ขี้เล่นมาก เฟิงจิ๋วอย่าลืมว่าสถานการณ์ก็คล้ายกันเมื่อคุณเพิ่งเสร็จสิ้นสัญญา มันไม่ได้ใหญ่กว่าฝ่ามือของฉันมากนัก ตอนนั้นคุณเหมือนนกตัวน้อย ขณะที่เขาพูด เย่หลิงก็แสดงท่าทางด้วยมือที่ว่างอีกข้างของเขา หลังจากถูกพูดเช่นนี้ เฟิงจิ๋วก็เม้มริมฝีปากของเธอด้วยความไม่พอใจ และโต้ตอบทันที เฮ้ เหมือนกันได้เหรอ และนั่นไม่ใช่นกตัวน้อย แต่เป็นนกฟีนิกซ์ แค่ว่าเธอยังไม่โทร เมื่อเห็นเฟิงจิ๋วที่ดูเหมือนจะทะเลาะกับเจ้านายของเธออีกครั้ง สู้อยู่ก็รู้สึกหมดหนทางอย่างมาก เหตุใดเฟิงจิ๋วจึงไม่สามารถพูดคุยกับอาจารย์ของเขาได้อย่างถูกต้อง ไม่มีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณตัวใดที่จะเรียกเจ้านายของเขาด้วยชื่อของเขาได้สระเอฟิงจิ๋วนั้นเก่งที่สุดจริงๆ ไม่มีใครกล้าเรียกเจ้านายของเขาด้วยชื่อของเขา เจ้านายเขายังไม่มีชื่อใช่ไหม ตั้งชื่อให้มันตอนนี้เลย ชูอยู่เพ่งความสนใจไปที่แมงมุมพิษเลือด และให้คำแนะนำในทันใด นี่เป็นเรื่องจริง แมงมุมพิษเลือดที่เพิ่งทำสัญญาเสร็จสิ้นไม่มีชื่อของตัวเอง ก็คุณพูดถูก ตอนนี้เขาทำสัญญาเสร็จแล้ว และเป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว เขาน่าจะมีชื่อแล้ว ขอคิดดูให้ดีก่อน ชอสระอืเอกอำเภอชื่อ เมื่อเอ่ยถึงชื่อ เย่หลิงก็ตกอยู่ในความคิดอันลึกซึ้ง เขากำลังคิดว่าจะตั้งชื่อตัวเองอย่างไร หลังจากคิดอยู่พักหนึ่ง แรงบันดาลใจก็แวบขึ้นมาในใจของเย่หลิง ไม่อย่างนั้น เรามาเรียกมันว่า แมงมุมสีแดง เขานึกถึงหญ้าอมตะไข่มุกแดงที่กล่าวถึงในหนังสือชื่อดังในชีวิตก่อนของเขา ไข่มุกแดงเป็นลูกปัดสีแดง ซึ่งดูค่อนข้างคล้ายกับแมงมุมเลือดพิษในปัจจุบัน ดังนั้น เย่หลิงจึงมีแรงบันดาลใจ และตั้งชื่อแมงมุมพิษเลือด สกาเลตบทที่ 793 แมงมุมตัวนี้ไม่ใช่ไข่มุกนั่น สกาเลไม้ไต่กู้ตำบล สกาเลไม้ไต่กู้ตำบล ฟังดูเป็นยังไง เฟิงจิ๋วยื่นมือเล็กๆออกมาแกล้งแมงมุมพิษเลือด และพึมพำชื่อต่อไป ฉันไม่มีข้อโต้แย้งใดๆหากอาจารย์เลือกมันก็ดีโดยธรรมชาติ แน่นอน ชู่อยู่ไม่คัดค้าน เธอไม่รู้ว่าจะเลือกชื่ออย่างไร เนื่องจากเย่หลิงได้กล่าวถึงชื่อแล้วจึงเป็นชื่อโดยธรรมชาติ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ เย่หลิงก็ก้มศีรษะลง และมองดูสกาเลตจากนั้นเหยียดนิ้วออก และวางมันไว้ที่หน้าขาของแมงมุม เอาล่ะ จากนี้ไปเจ้าตัวน้อย ฉันจะเรียกคุณว่าสกาเลตและเนื่องจากมันถูกเรียกว่าสกาเลตแมงมุมเลือดพิษจึงดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่เย่หลิงพูด และวางขาแมงมุมข้างหนึ่งไว้บนนิ้วของเย่หลิง แมงมุมตัวน้อยนี่ฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ ดิลูมอนเลียอุ้งเท้าของมันแล้วจ้องมองสกาเลตด้วยดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อมีพี่สาวจำนวนมากมองดูเขาอย่างอยากรู้อยากเห็นต่อหน้าเขา สกาเลตก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย และรีบเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อของเย่หลิง อีอีหยุดสร้างปัญหาได้แล้ว มันจะกระจี้ ทันใดนั้นมันก็เข้าไปในแขนเสื้อของเขา และรู้สึกถึงบางสิ่งที่มีขนเกาบนผิวหนังของเขา เย่หลิงรู้สึกอึดอัดไปหมด ฉันอิจฉา ฉันสามารถเข้าไปในชุดของเจ้านายฉันได้จริงๆ เมื่อเห็นเย่หลิงถูกจับออกมาจากใต้เสื้อผ้าของเขา ดิลูมอนก็พูดด้วยความอิจฉา แม้ว่าสัตว์ร้าย ดิลูมอนจะครอบครองแขนและไหล่ของเย่หลิงแต่ก็ไม่มีทางเข้าไปในเสื้อผ้าของเย่หลิงได้ ชายที่อยู่ข้างๆเขากระโดดขึ้นไปบนไหล่ของเย่หลิงอย่างง่ายดายด้วยความเร็วดุจสายฟ้า เขายื่นปากยาวออกมา คว้าสกาเลตไว้ในปากแล้วจับมันออกมา หลังจากถูกจับได้ สกาเลตก็รู้ว่าคนเหล่านี้เป็นพี่สาวของเขา และไม่กล้าต่อต้านเลย ขาของเขาห้อยอย่างแข็งทื่อ ไม่กล้าเคลื่อนไหวใด ๆ เลย ไม่ต้องพูดถึงไม่กล้าที่จะยื่นเขี้ยวของเขาออกมา ไม่เช่นนั้นมันจะลำบากมากถ้าพิษเข้าไปในร่างกายของเย่หลิง เขาใส่แมงมุมสีม่วงไว้ในปากของเขาแล้วว่างในมือของเย่หลิงในที่สุดหางของเขาก็แกว่งไปมา และเขาก็ยกคอขึ้นราวกับจะแสดงต่อ เย่หลิงว่าฉันไม่ได้แข็งแกร่งมาก โปรดสรรเสริญฉันเร็วๆนี้ มันชัดเจนอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่มันหมายถึง จับแมงมุมสีแดงด้วยมือข้างหนึ่ง เย่หลิงใช้มืออีกข้างลูบหัวเล็กๆของแมงมุมเบาๆสัก2-3 ครั้ง การเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนทำให้ยี่หลิงหลับตา และปล่อยเสียงครวญครางแผ่วเบา เธอชอบความรู้สึกนี้มากๆเป็นความรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เจ้านายของเธอสัมผัสหัวของเธอ ชีวิตของเย่หลิงที่นี่อบอุ่น และร่าเริงมาก แต่บางคนก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดี ในเวลากลางคืนคฤหาสน์ของตระกูลซุน ในที่สุดซุนหาวก็ติดตาม พ่อของเขามาที่นี่ด้วยความยากลำบาก อาจกล่าวได้ว่าเขาหนีจากความตายได้อย่างหวุดหวิดไปตลอดทาง ขณะที่อยู่ในโรงแรม ทุกอย่างที่เขาดื่มถูกเผา และแม้แต่น้ำที่เขาดื่มก็ถูกเผา และคอของเขาก็ติดขัดเมื่อเขากินกระดูกบางส่วน ฉันเข้าห้องน้ำแล้วก็ทิ้งร่างลงพื้น พอเข้าห้องน้ำฉันก็ดึงเป้า อย่างไรก็ตาม มันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจต่อเนื่องกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นกับเขา และคนทั้งคนก็เหมือนกับดาวแห่งหายนะ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็จะมีเรื่องโชคร้ายเกิดขึ้นมากมาย ซุน ซู ลูกชายของเขาเองก็รู้สึกแปลกเมื่อเห็นลูกชายของเขาดูเศร้าหมองมาก ทำไมจู่ๆลูกชายของเขาถึงเศร้าโศกขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าก่อนจะจากไป เย่หลิงได้ทำบางอย่างกับลูกชายของเขา ไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนี้ จากนั้นฉันก็คิดอีกครั้ง และรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถ้าเย่หลิงทำอะไรกับลูกชายของเขาฉันเกรงว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้ หากมีสิ่งใดผิดปกติ เป็นไปไม่ได้ที่ซุนซูจะไม่สังเกตเห็น แต่ตั้งแต่ต้นจนจบ ซุนซูสังเกตอย่างรอบคอบว่าทำไมลูกชายของเขาถึงโชคร้ายขนาดนี้ แต่สุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปว่าเลขรากนั้นบริสุทธิ์ซึ่งโชคร้ายจริงๆไม่ปลอม และไม่มีใครทำอะไรผิด ฉันเคยเห็นโชคร้ายมาก่อน แต่ไม่เคยโชคร้ายขนาดนี้มาก่อน ระดับความโชคร้ายของซุนห้าวทำให้ความเข้าใจของซุนซูสดชื่นขึ้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรราบรื่น หลังจากไปเข้าห้องน้ำและถ่ายอุจจาระใส่เป้าแล้วออกมาเขาก็มีกลิ่นเหม็นๆ ซุนซูยังคงจำกลิ่นได้ชัดเจนดังนั้น จึงไม่ต้องการให้มันน่าขยะแขยงเกินไป แม้ว่าฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางคัน แต่การคิดถึงกลิ่นนั้นทำให้ฉันคลื่นไส้จริงๆ ระหว่างทางไปไปมามาก็เกิดอุบัติเหตุกันทั้งรถเกือบชนฉัน หรือมีคนเกือบชนฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะซุนซูซุนหาวอาจจะตายไปแล้ว ซุนซูเองก็ทรงพลังมาก และสามารถตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถึงกระนั้น ซุนซูก็ยังรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ผมร่วงที่ไม่ได้เกิดจากทางการแพทย์ ฉันไม่เคยพบกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นนี้มาก่อน และมันเป็นอุบัติเหตุภายในอุบัติเหตุ หลังจากต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก ในที่สุดซุนหาวก็มาถึงประตูบ้านของเขาทั้งเป็น ในเวลานี้เขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย ในเวลานี้ร่างกายของซุนหาวฟกช้ำ และบวม และล้มลงนับครั้งไม่ถ้วนตลอดช่วงบ่าย ทำไมยังยืนอยู่ตรงนั้นอีกล่ะ มาช่วยฉันหน่อยสิ บทที่ 794 เมื่อเห็นว่าคนรับใช้ที่ประตูไม่มา ซุนซูจึงดุเขาทันที เมื่อได้ยินเสียงดุ คนรับใช้ทั้งสองก็วิ่งไปอย่างรวดเร็ว และเอื้อมมือไปช่วยซุนหาวออกจากรถ บูม ในขณะนี้ยางรถระเบิดกระทันหันด้วยเหตุผลบางประการ และได้ยินเพียงเสียงปังดังเท่านั้น หลังจากที่ยางหลังแตก แรงกระแทกอันทรงพลังได้ยกรถด้านหลังทั้งหมดขึ้น ซุนหาวาสะดุ้งทันที และคว้าที่วางแขนอย่างรวดเร็ว แต่แรงมหาศาลยังคงทำให้หัวของเขากระแทกหลังคารถ บูม หลังจากที่รถลงมา ก็เกิดเสียงดังอีกครั้ง และก้นของซุนหาวก็ล้มลงบนเก้าอี้อย่างแรง แล้วมีเรื่องน่าอายมากเกิดขึ้นเนื่องจากผลกระทบรุนแรงเกินไปซุนหาวจึงไม่สามารถทนได้อีกต่อไป มีเสียงอันท่วมท้นอยู่ในท้องของเขา มีคลื่นเสียงที่น่าขยะแขยง และภายใน10 วินาที รถทั้งคันก็เต็มไปด้วยกลิ่นแปลกๆ เมื่อเขาได้กลิ่นนี้ สีหน้าของซุนซูก็เปลี่ยนไป และเขาก็ปรากฏตัวที่ประตูในพริบตา เขาเพิ่งกินไปไม่นานนี้ และถ้าเขายังอยู่ที่นั่นต่อไปเขาคงจะอาเจียนอีก สิ่งนี้ทำให้คนรับใช้ทั้งสองต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อได้กลิ่นเหม็นมากนี้ คนรับใช้ทั้งสองก็แทบจะเป็นลม อาเจียน คนรับใช้คนหนึ่งทนกลิ่นไม่ได้อีกต่อไป และเริ่มส่งเสียงกลับ อีกคนหนึ่งดีขึ้นเล็กน้อย และรั้งไว้อย่างเข้มแข็ง เมื่อซุนหาวนั่งอยู่ในรถ เขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นใต้บ้านท้ายของเขา ราวกับว่ามีบางอย่างพุ่งออกมา เมื่อเห็นว่าคนรับใช้เหมือนกันทุกประการ เขาก็โกรธ และตะโกนออกมา เจ้ากำลังดูอะไรอยู่ หากมีสิ่งใดดีๆให้เห็น รีบช่วยข้าออกไปเร็วๆนี้ เขาไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา และทำไมเขาถึงโชคร้ายเมื่อบ่ายวันนี้ ตั้งแต่เย่หลิงจากไป ทุกอย่างก็โชคไม่ดี รวมถึงความตายด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อของเขาที่ช่วยฉันสัก2-3 ครั้ง ฉันคงจะไม่รอด ซุนเหายังสงสัยว่าเย่หลิงต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายไม่อยู่ที่นี่เลย แล้วเขาจะรอเขาได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ซุนเหาคิดไม่ออก หากมีคนบอกว่ามีคนสามารถควบคุมโชค และเปลี่ยนโชคของตัวเองได้ ซุนหาว่าจะไม่มีวันเชื่อเลย ถ้าเย่หลิงมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เขาคงจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว เขาจะยังอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ซุนหาวซึ่งคิดไม่ออก คิดว่าเขาไม่ควรก้มหัวให้เย่หลิง ก่อนหน้านี้เขาทำได้ดี แต่เขาพยายามก้มหน้าลง และยอมรับความผิดพลาด หลังจากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติที่ซุนฮาวะจะคิดเช่นนั้นในใจ คนรับใช้ทั้งสองระงับอาการคลื่นไส้ในใจ และไม่เต็มใจช่วยซุนฮาวะออกไป ทันทีที่ซุนหาวก้าวออกจากประตูรถ ก่อนที่เท้าหลังของเขาจะแตะพื้น เท้าหน้าของเขาก็สะดุดเท้าหลัง และเขาก็ล้มลงกับพื้น ซุนหาวซึ่งมีร่างกายหนักมากล้มลงเช่นนี้ คนรับใช้ทั้งสองไม่สามารถหยุดเขาได้เลย และพวกเขาก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกับพวกเขาอาเจ็บ ซุนหาวที่ร่อนลงมาอย่างราบรื่น ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาคิดว่าแค่ก้าวออกจากประตูรถก็สะดุดตัวเองได้ ที่สำคัญคือ เขายังสะดุดตัวเองอยู่อีก นี่เชื่อถือไม่ได้เลย เขาเงยหน้าขึ้นด้วยความยากลำบาก และมองดูพ่อของเขาที่ยังคงจับจมูกไว้ที่ประตู ซุนหาวถามด้วยความโศกเศร้าบนใบหน้าของเขา ท่านพ่อ ทำไมเมื่อกี้ท่านไม่ช่วยผม แค่เห็นผมล้มลงกับพื้น ท่านผู้เป็นพ่อก็รู้สึกเป็นทุกข์ไม่ใช่ หรือซุนหาวรู้สึกเสียใจมาก หากซุนซูตั้งใจจะช่วยเขาในตอนนี้ คงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะล้มลงกับพื้น เอ๊ะ ลุกขึ้นมาเอง ฉันจะถามว่าตอนนี้ร่างกายของคุณมีกลิ่นอะไรกลิ่นเหม็นเหมือนนรก เมื่อคุณกลับไป รีบทำความสะอาดตัวเองอย่างรวดเร็ว และอย่าเดินไปรอบๆสนามหญ้า ไม่งั้นฉันจะถลกหนังคุณ หลังจากพูดอย่างนั้น ซุนซูก็หันหลังกลับ และเดินเข้าไปในคฤหาสน์โดยไม่หยุด เขาอยู่ที่นี่ต่อไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นลูกชายเป็นแบบนี้เขาก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อย เขาไม่สามารถที่จะสูญเสียบุคคลนี้ไปได้ และเขาก็อยู่นอกสายตาแต่ไร้สติ ฉัน แมง แมง เมื่อเห็นพ่อของเขาหันหลังกลับ และจากไปโดยไม่ลังเล ซุนหาวก็รู้สึกเสียใจมาก ราวกับว่าตั๊กแตนนับหมื่นตัวควบมาผ่านไปมา จิตใจที่เปราะบาง และอ่อนเยาว์ของเขาถูกเหยียบย่ำและทำลายล้างอย่างไร้ความปราณี ด้วยความสิ้นหวัง ซุนหาวเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดบนร่างกายของเขา และปีนขึ้นไปจากพื้นดินอย่างสั่นสะท้าน คนรับใช้ทั้งสองสนับสนุนซุนหาวอย่างระมัดระวัง โดยไม่ประมาทเลย เพราะกลัวว่าเขาจะล้มลงอีกครั้ง และบดขยี้พวกเขาเข้าด้วยกัน ซุนหาวกดดันเขาเมื่อกี้ แทบจะทำให้มื้อค้างคืนของพวกเขากินหมด ในที่สุด ซุนหาวก็กลับมาที่ลานบ้านเล็กๆของเขาในที่สุด หลังจากรู้สึกหวาดกลัว และตัวสั่นไปตลอดทาง ทุกที่ที่เขาเดินไปตามทาง ทุกคนที่เขาเห็นก็อยู่ห่างจากซุนหาว เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือไม่สามารถปกปิดกลิ่นเหม็นบนร่างกายของเขาได้เลย